สวัสดีครับวันนี้ผมที่แฮก GAMER นะครับวันนี้ผมจะมาทำเครื่องรวมร่างนะครับ นี่คือเครื่องรวมร่างระหว่างซอมบี้กับหมูนะครับ เราจะมาดูกันว่าจะกลายเป็น zombie pigman อย่างที่ผมตั้งเป้าหมายไว้หรือเปล่าครับ โอเคมาเรามากดรอบนะครับปั๊บแล้วก็อีกรอบนะครับปั๊บ <gasps> มันกลายเป็น zombie pigman จิ๋วการทดลองผิดพลาดครับมา เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการทำนะครับ ว่ารวมร่างกันยังไงเป็นยังไง ไม่ย้ำครับไม่ได้โหลด mod นะครับ โอเค วิธีการทำผมจะสอนก่อนเลยนะ ให้เราเอาอันนี้มาครับ เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นั่นแหละ แล้วก็เอาบล็อกไม้นะครับบล็อกไม้หรือบล็อกดินก็ได้แต่ผมไม่เอาบล็อกไม้ กระจกสี่เหลี่ยมไม่เอากระจกแบนนะครับ แล้วก็ไฟหน้า เป็นไฟเนี่ย แล้วก็ข้างบนก็นั่นแหละปิดข้างบนนะครับ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ด้วยอันนี้ แล้วก็แค่นี้แหละเสร็จแล้วมั้งคัดโยกด้วยคัดโยกด้วยเดี๋ยวจะมาทำเป็นขั้นตอนนะนี่หลังจากนั้นเราให้เป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนแรกเราจะทำเป็นประมาณอย่างนี้หรือเปล่าถูกแล้วถูกแล้วจึบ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 นี่หลังจากนั้นเราก็ทำอย่างนี้นะ เป็นเครื่องปิดอย่างนี้นะครับแต่ก่อนนะเราขอเอาคันโยกมาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราเอาไว้ที่เดิมเดี๋ยวนี่อย่างนี้แล้วเราก็มาอย่างนี้ แล้วก็นี่ให้มันเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็อย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวเพิ่งลืมขุดนี่อย่างนี้ เวลากดปุ๊บคันโยกสองอันเนี้ยเนี่ยกดปุ๊บคันโยกสองนี้ปุ๊บมันก็จะกลับมาครับแล้วซอมบี้ก็ตกแล้วไข่ก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ย monster ตกประมาณนั้นอะเป็นวิธีทำที่เยี่ยมไปเลยโอเคหลังจากที่เราคัดโยกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำเป็น บ่องไฟนะครับ นี่อย่างนี้ อีกอันนึง ทำเหมือนอย่างนี้เลย เนี่ยทำเหมือนอย่างนี้เลย โอเคเดี๋ยวเราขอ พังนี้ก่อน โอเคมาโอเค มาเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง โอเคมา เป็นบล็อกไม้อย่างนี้ใช่ไหม โอเค นี่แล้วก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ ปุ๊บเสร็จแล้วให้มันมีเสียงแตกนะครับ มาเดี๋ยวเปิดเสียงให้ได้ฟังกันเลย มีเสียงแตกปุ๊บอย่างนั้นแปลว่าได้แล้ว เนี่ยมีเสียงเนี้ยได้แล้วครับ อย่างนั้นนะทำให้ เวลาเราวางไข่อะ ทำให้ ไข่มันไม่ออกมาก่อน ให้มันมีเสียงแตกนะครับย้ำเลยให้มันมีเสียงแตก โอเค โอเคเสร็จ มาเดี๋ยว เราจะเอาอะไรผสมกันดี งั้น เดี๋ยวเราจะเอาคนกับ เนื้อเน่า เนื้อของซอมบี้นะครับ แล้วก็เราอะให้เราใส่ไข่ซอมบี้มาตรงนี้นะครับ เห็นไหมไข่มันจะไม่ขึ้นมาก่อน แล้วก็ทำการ วางกระจก ไปเลยนะ ไม่ใช่ นี้ ใช่นี้โอเค แล้วก็อันนี้ก็ทำเป็น ให้เราโยน เนื้อไปนะครับแล้วเราก็ทำอะไรครับ น่ะระหว่างเนื้อซอมบี้กับคนครับ รวมร่างกันมันจะกลายเป็นซอมบี้จริงหรือไม่ลองดู แล้วก็ โอเคจะกลายเป็นฮอเบบูยาฮอเบบูยาย้ำครับไม่ได้ใช้มอนแล้วก็ไม่ตัดต่ออ้าว เออใช่ ดูก่อน ลืมขุดดินขออภัยนะครับ โอ้ยลืมขุดดินโหอะไรแวะเอาใหม่ เทส2โอเคเรียบร้อย โอเค เมื่อกี้ต้องขอมาแล้วการทดลองผิดพลาด เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่โอเคเรียบร้อยอย่างนี้แหละ เป็นซอมบี้ก็ดีแล้วโอเคมา เอาใหม่ครับมา เทป2เดี๋ยวเอาตัวอะไรดี อ๋อรู้แล้ว เคยเห็นนี่ได้ไหมครับที่ น็อตรู้จักน็อตก็ผู้สร้าง Minecraft อะนั่นแหละครับ เขาสร้างหมูผิดพลาดนะครับหมู มันก็เลยกลายเป็น creeper นะครับ เดี๋ยวผมจะ วางหมูไปนะครับ นะครับ แล้วก็ อ้าวฝนตกขอลดเสียงหน่อย เสียงดังโอเค ตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปโยน TNT กัน โยน TNT โอเคหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะปิดกันนะครับ โอเค มา โอเคเลย3 2 1เตรียมตัววิวัฒนาการ หมูกับ TNT มันจะรวมกันร่างกายเป็น เสร็จแล้ว creeper หมูหายไปนี่ก็หายไปแล้วก็กลายเป็น นะเป็นไง creeper ครับ ใครที่ดูวิธีการสร้างไม่ทันก็ย้อนหลังได้ครับ โอเค หลังจากคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะปิดท้ายด้วยการวิวัฒนาการนะครับแป๊บ แป๊บ ปิดท้ายด้วยวิวัฒนาการ โอเค มา ปิดท้ายด้วยการวิวัฒนาการ มาเอาหมูมาครับ แล้วก็เนื้อหมู สุกกับไม่สุก สุกกับไม่สุก โอ้ นี่อันนี้มันเป็นของคนอื่น อันนี้กับอันนี้ มา อีกท้ายจากการวิวัฒนาการก็คือ จะทำหมู หมูยังไงล่ะ หมูที่ยังไม่สุกครับ กับหมูสุก มันจะกลายเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่านะครับ โอเคเรียบร้อย มา ปิดท้ายด้วยการวิวัฒนาการ ระหว่างหมูยังไม่สุกกับหมูสุก มันจะกลายเป็น เสร็จแล้วเป็นหมูครับ โอเค บ๊ายบาย